มา snipe นะเว้ย snipe snipe มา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  snipe snipe ยี มา snipe snipe มามามากูถ่ายอยู่กู lag ด้วยมา กูถ่ายกู lag อ่ะมาเลยกู
ถ่ายอยู่วะ
lag กู lag กู lag
อ้าว เอ็ม
กู lag กูต้องใช้กล เข้าใจนะกู lag กูต้องใช้กลใช้ snipe มัน โอ้
ตัดไปละเป็นล้มมึงเหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นลม
เฮ้ย เฮ้ยต่อไปไอ้นี่นะต่อไปมีด
เฮ้ยโดนแบนป่ะวันนี้พูดไอ้เหี้ยโดนแบนป่ะพูดคำหยาบไปหา ไอ้เหี้ย โดนแบนป่ะวะไอ้เหี้ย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 อ๋อเหี้ยชนะ
โอ้ยปืนไปแรง
เฮ้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนวะ
เจ็บ เหลือเท่าไหร่มึงอ่ะ
โอ้เพื่อนมึงเกรียนมากเลยอ่ะกูใช้กลไม่ใช้สไนไม่ฆ่ากูตั้ง8 ครั้งไอ้เหี้ยเพื่อนมึงเกรียนชิบหายเลย
มึงกาก
อ้าวกูว่าเพื่อนมึงตอนไหนวะไอ้เหี้ยไปเถอะไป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 ไหนวะ เหี้ยมอง จำชื่อผิด จำชื่อผิดตายเลย ไอ้บิวไม่ใช่วะ
ดังว่า
จำชื่อผิด
มันอยู่ป.5มึงอยู่ม.1
อะไรวะ
มันอยู่5 ปีเดียว
พูดอะไรวะ กูอยู่ม.1บอกเพื่อนมึงด้วย
โอ้ยเหี้ย
Headshot.
เหี้ยเพื่อนกูอยู่ม.1
Helmet protection.
ดูไอ้หัวแตกเลย
Chain stopper.
แตกหัวแตกจริงด้วยเอ็ม
แตกห่าแล้วไม่แตกหมวกหลุด
เหลือเท่าไหร่มึงอ่ะ
68
อ่านโดนโดน โดน
กูจะโดนยิงเสยเหรอ ไอ้เบะไอ้เบะ
โอ้ย
ไอ้เบะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยเบะ
เอ้ย
เฮ้ยกูว่าโดนแบนแบบพูดคำหยาบ
ไอ้โฟกไม่เล่นเหรอวะ
แอดมินครับอย่าแบนนะครับไม่ดีต่อสุขภาพครับ
ไอ้โฟก
เฮ้ยไอ้ห่าใครวะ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 อ้าวไอ้โฟกอ้าวไม่ใช่ไอ้บิวพูดผิด คนละคนนี่ห่าเล่นกับมันชิน
นัด เฮ้ยมึงอยู่จังหวัดอะไร
ลพบุรี
ลพบุรี
เฮ้ยเพื่อนมึงเพื่อนมึงตายเพื่อนมึงตายเพื่อนมึงตาย โอ๊ยไอ้เหี้ยตกอ้าวตกตายฮะ
ไอ้เหี้ยโง่
เพื่อนมึงตายกูตาย
มึงดูดิมันกล้าเลยฆ่าตัวตายไม่เล่นเดซีเนี่ย
เบซีหมายความว่า
โอ้ยเหี้ยเสียงปืนมึง
โอ้ยเหี้ยกระตุกว่ายิงไม่แม่นเลย อ้าวใคร
Headshot.
ไอ้เนี่ย
headshot วะ
หัวแตก
ทีแรกหมดแม็กไว้โดนทีนี้ เพื่อนมึงทรยศกู
ทรยศ
โอ้ ยิงโดนบาเลตยิงบาเลตพก
โดนบาเลสยิง
เดนบาเลตพก เฮียกูว่าถ้าอัพลงกูว่าคนไลค์มันเป็นกระจุกวะ มันไม่ถึงอะศูนย์คน ใน
Headshot.
เฮ้ยเปิดเพลงตัว
รายการกูไม่ศูนย์อยู่แล้ว มึงดูเลย headshot headshot ไอ้กัจจังขอมานะคลิปเนี้ย แล้วแม่งบอกว่า กูบอกว่าถ่ายพีบีเสร็จแล้วแต่เนี้ย
รักจัง
ไอ้กระจังอะ ไอ้กระจังสาอะ
คนไหนมันมีสองคน กาจันสีเขียวป่ะ
คนไหนก็คนที่เล็กๆไอ้ห่าที่เป็นเพื่อนกับไอ้กล้องอะ
ไอ้เหี้ยกัน
เหี้ยไปเถอะไอ้ห่า5 4 3 2 1 fuck you bitch ตูไอ้ห่าไม่โดนพ่อมึงอะแหละ
Red team win.
มาเอาให้
อ่ะจบกันเท่านี้แล้วครับอ่ะสำหรับความเกรียนคลิปนี้อ่ะ